สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กะมื้อนี้นะคะโค้งสุดท้ายอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ อีกสองสามมื้อเลขออกแล้ว แต่ว่า จะพามาติดตามเมาแนวทางกับน้องฝ้ายนะคะน้องฝ้ายว่าฝันนะคะท่านผู้ชมฝันกะ ยังจำกันได้บ่คะน้องฝ้ายที่ว่าฝันว่ามีพญานาคหกหัวเจ็ดหัว เข้ามาในความฝันนะคะท่านผู้ชมกับถึกนะคะท่านผู้ชมมีถึกมีสุยบางนะคะกะ วันนี้น้องฝ้ายบอกว่าฝันแล้วนะคะในหลายงวดจริงๆในหลายงวดมินก็ได้มาถามมาติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าน้องฝ้ายก็ว่าบ่ฝันก็เลยบ่ได้ติดตามให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ แต่ว่างวดนี้น้องฝ้ายว่าฝันแล้วนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าสิฝันในลักษณะแนวใดฝันว่าจังใดตัวเล็กตัวใดนะคะท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังกับความฝันของน้องฝ้ายพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีจ้าน้องฝ่ายสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องฝ้าย
ตามจริงพอเที่ยงกับมาทุกงวดล่ะครับท่านผู้ชมแต่น้องฝ่ายบ่มีความฝันพอเที่ยงกับบ่ฮู้จักสิเอาตัวใดไปเว้าสู่ฟังเนาะถ้าน้องฝ่ายมีความฝันคือมื้อนี้ ก็จังว่าถึงจะได้ทายเราไปฟังความฝันเห็นกับน้องฝ่ายว่าเพิ่นจะให้เลขตัวใดชุดใดงวดนี้มื้อนี้ น้องฝ่ายไปวัดฝันว่าจังไดก็ลูก
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดี้ค่ะก่อน
โอ สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
หนูชื่อน้องฝ้าย
น้องฝ้ายเด็กหญิงอะไร
โอ้น้องฝ้าย
เด็กหญิงพรชนกบัวบาน
โอ้ยเด็กหญิงพรชนกบัวบานเก่งจังเลยเอาน้องน้องฝ้ายฝันว่ายังไงลูกเอาพูดให้ตาเทืองฟังหน่อย
แต่มันไม่มีตัว แต่มันไม่มีตัวพญานาคงู
มี
ไม่มีตัวเดียว
มีมีอะไรลูกทีนี้
ไม่มีตัวเดียวแต่ว่าจะมีเลขอยู่ตัวเดียว
มีเลขอยู่ตัวเดียว
ใช่ที่อยู่ได้แต่ว่าหนู
ใครใครมาบอกหนู
ไม่แต่มัน มันเป็นแบบนี้
เป็นยังไง
แบบไหน
แต่หนูฝันว่าเลขมันออกมาว่าศูนย์แปดแปดศูนย์นะ
ศูนย์แปดแปดศูนย์มันก็มีสองตัวแล้วลูกนะ <laughs> มันก็ได้แล้วนั่น
เพิ่นสิว่าชุดเดียวล่ะแต่ว่าเพิ่น
เขาเรียกสองตัวลูกไม่เป็นไรสองตัวก็ได้ไม่ไม่มีองค์ปู่ไม่ได้มาหาหนูบอกงวดนี้
ไม่ไม่มา ไม่มาเลยแม้แต่ตัวเดียว
นั่งดีๆลูกอย่าไม่ต้องแกว่งไปแกว่งมา เอฟ ซี เวียนหัว <laughs> เอาฝันยังไงอีกเอาพูดให้ตาเตียงฟังอีกหน่อย
แต่ แต่ว่ามันไม่มี ตั้งแต่ก่อนฝันว่ามันมี มันมีงูแต่ยามนี้แต่ไม่มีแล้วอะ
อืม
แต่ว่าน้องฝันเห็นเป็นตัวเลขเลยใช่ไหม
ใครใครเป็นคนบอกหนูว่ามัน
อืม
มันมาแปดศูนย์ศูนย์แปด
เอามาจากไหนแปดศูนย์ศูนย์แปด
อืม
ไม่ได้เอามาจากไหน มันฝันนะ
มันฝันเห็นตัวเลข
เห็นเห็นลอยมาใช่ไหมหรือหรือว่ามีคนเขียนให้
มีคนเขียนให้
มีคนเขียนให้ เป็นตัวสีอะไรสีแดงสีน้ำเงิน
สีแดง
โอ
อุ้ยนี่ล่ะของแท้ล่ะครับท่านผู้ชม
้
หมากหลายตัวสีแดงนี่ อ๋อองค์ปูนั่นบ่มาแล้ว ปูพระศรีสุโธ แต่ก่อนนี่น้องเพิ่นจะฝันเกี่ยวกับปูนะครับท่านผู้ชมมากอดมาเกี่ยวมาเกี่ยวน้องที่ละหาโตหกโต เป็นคลิปแรกที่พ่อเที่ยงมาติดตามตัวคลิปสองนี่เป็นงู คลิปแรกเป็นหกตัวกับปรากฏว่างวดนั้นออกยักษ์ก็เฮือแต่เฮือ ออกหกหนึ่งบ่งวดนั้นเฮือ แม่นได้น้อง ออกหกหนึ่ง แม่นเพราะว่า เอฟ ซี กับแปลอยู่แล้วว่าเล็กน้อยเป็นหนึ่งองค์ปูมาหกหก หกองค์ก็เป็นหกหนึ่งว่าสั่นแต่งวดนี้มีคนเขียนให้เลยว่าสั่นครับท่านผู้ชม หนูหนูหนูไปไปอีหยังลูกหนูไปอะไรถึงถึงว่ามีคนเขียนตัวเลขให้
ไม่รู้ หนูก็เล่นกับย่าอยู่ดีๆก้าหนูก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรขีด หนู หนูก็เลยรีบวิ่งไปดู
อืม แล้วก็เห็นตัวเลขใช่ไหม เห็นเห็นอยู่ในสมุดหรือหรืออยู่ในอะไร
กำแพง
อยู่กำแพงโอ้อยู่ในกำแพงนี่ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงคิดว่าจะเขียนอยู่ในสมุดเนาะแต่ว่าตัวเลขเป็นสีแดงเลยใช่ไหม ตัวใหญ่
ใช่
แปดแปดอะไรนะลูก
แปดศูนย์ศูนย์แปด
แปดศูนย์ศูนย์แปดครับให้พร้อมครับท่านผู้ชม อืมบ่เนี่ยได้ครับท่านผู้ชมแต่ก่อนนี่บ่ค่อยได้ตัวเลขเด้มีแต่แปลเอาครับงวดนี้บอกเขียนใส่กำแพงให้ได้ตัวแดงตัวบักใจว่าซั่น
ตัวสีแดงด้วย
อืม ตัวสีแดง
โอ้ แล้วยังไงต่อ
แล้ว
เท่านี้
มีเท่านี้โอ้มีเท่านี้ครับท่านผู้ชม
อ๋อเท่านี้
เห็นแล้วก็นี่ พอเทือกสิไปจังไดเนาะบัดนี้เพราะว่าอยากถามว่าองค์ปู่พญานาคมาน้องก็ว่าบ่มา แล้วงูฮะ
น้อง น้องฝันเห็นแต่ตัวเลขเนาะ
อืมพันนี้เป็นตัวเลขเลย
ฝันเห็นเป็นตัวเลขเลยนะคะท่านผู้ชม
เห็นเป็นตัวเลขเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็ถือว่าชัดเจนแห้งบอกว่าเห็นแปดศูนย์ศูนย์แปด
อืม
ฝันหลายวันหรือยัง
ปู
ฝันเมื่อคืน
อื
โอ้สดสดหลอนๆเลย
ม สดๆร้อนๆครับท่านผู้ชม
อืมนะคะ
ปูกับบ่มา งูก็ไม่เจอ ใช่ไหม งูก็ไม่เห็น จักสิว่าจังไดเนาะครับท่านผู้ชมน้องฝันว่าเห็นซ้ำนี่ก็ว่าซ้ำนี่แล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่มีสามตัวบ่ลูกเพิ่นบ่ได้เขียนสามตัวให้หนูบ่
อืม
อ๋อ
แต่
ท่านเขียนให้ตัวเดียว
สาม
<laughs> ตัวเดียว ไม่เลขเลขชุดเดียวนะครับท่านผู้ชมเลขชุดเดียวก็คือเลขแปดศูนย์ศูนย์แปดน้องก็เลยว่าเลขตัวเดียว
ตัวเดียวแคนๆนี่ล่ะค่ะ
<laughs> กันสองตัวก็จะเป็น นี่ยังไปจังสันนะครับท่านผู้ชมสี่ศูนย์หกหนึ่งไปสันนั่นถึงจะว่าเป็นสองตัวเนาะ <laughs> อันนี้แปดศูนย์ศูนย์แปดด้วยครับท่านผู้ชมเอาลองไปพิจารณาเบิ่งครับน้องเพิ่นก็ว่ามีตัวเลขบ่หลายครับมีเลขแค่ชุดเดียวแปดศูนย์ศูนย์แปดเห็นอยู่กำแพงไปน้ำยาเล่นอยู่น้ำยาอย่างสิล่ะครับก็ไปเห็นอยู่กำแพงขึ้นตัวบักใหญ่ คล้ายๆว่ามีคนเขียนไว้ครับแปดศูนย์ศูนย์แปดตัวใหญ่ตัวแดง
อืม
ใครมากก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตามจริงพอเที่ยงมาติดตามตัวเลขกับน้องฝ้ายนี่แต่ก่อนสองคลิปแรกนั้นจะบ่เห็นบอกตัวเลขแนวนี้ เพิ่นมีแต่ว่าฝันเห็นองค์ปู่พญานาคฝันเห็นงูเอ่ยก็ปรากฏว่าเขาอีหลีเลยครับท่านผู้ชมแต่งวดนี้ฝันเห็นตัวแดงจึงคือพอเที่ยงก็มั่นใจแล้วครับท่านผู้ชมแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะแต่ว่า เนี่ยมันมีแต่ว่าอีกได้วันนี้
แต่ว่าอิหยังน้อ
เอ้าไอ้ซี่มันอยากฟังเนาะอย่าฟ้าวเอาหนีได้ครับท่านผู้ชม แต่ว่าน้องก็คือเด็กน้อย แปดศูนย์เฮาก็แปดหนึ่งนำจังซี่เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้พอเที่ยงเว้านี่เว้าให้ฟังซื่อๆเด้อครับท่านผู้ชม เอฟ ซี สิมักตัวเลขของน้องฝ่ายแปดศูนย์ศูนย์แปดก็ได้แต่ว่าพอเที่ยงว่าเออน้องฝ่ายกับผู้น้อยก็จะเป็น นิดหนึ่งแปดศูนย์จังซี่บ่
ค่ะ อาจจะเป็นไปได้ <chuckles>
แต่ว่าตัดมันก็มีแปดหนึ่งแปดศูนย์คือเก่าเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อืม อ่าครับผมสุดท้ายนี่ก็ไปเบิ่งตัวเลขกับมีของเฮาเนาะเดี๋ยวเขียนให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งพอเที่ยงว่าโอ้บอกไปแล้วบ่บ่เบิ่งก็ได้เด้
หนูอยู่ ป. ไหน
อนุบาลสาม
โอ้อนุบาลสาม
อนุบาลสาม
หกขวบ
หกหกขวบอืม
หกขวบแล้วครับท่านผู้ชม อืม เนาะ อ่าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับมีของเฮาครับผมสุดท้ายนี่เฮาก็ ขอบใจน้องฝ่ายที่ได้ตัวเลขไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน เพราะว่าหลายคนหลายท่านดีๆนะครับที่ขอว่าไปขอติดตามเด็กกับน้องฝ่ายเนี่ยว่าสันไปติดตามความฝันเนี่ยพอเที่ยงว่าน้องบ่ฝันกันบ่จักสิว่าจังไดเนาะงวดนี้ฝันก็เลยเอาไปฝากพี่ฝากน้องอ้าวครับผม
เอามาฝากแนวทางเล็กๆน้อยๆนะคะท่านผู้ชม
เนาะ อ่าก่อนเข้าไปเบิ่งตัวเลขอะสวัสดีค่ะขอบน้ำใจของ
ขอบใจค่ะขอบคุณค่ะ
น้องฝ้ายนะจ๊ะ อืมตัวเลขนี้ออกบ่ลูก ฮะมันจะออกบ่ เออมันต้องบอกดีๆออก
ต้องออก
ชอบไหม ชอบไหมชอบไหมตัวนี้ <chuckles>
จังสี่ยกมือจังสี่ ยกมือแล้วจังสี่เออ เล็กหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพิ่น
ค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขของน้องฝ้ายให้ได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องฝ้ายเพิ่นว่าเพิ่นนั่งเล่นนำยายอยู่ดีๆก็มีผู้เฒ่ามาเขียนตัวเลขให้ แปดศูนย์ศูนย์แปด โตใหญ่เหมืองเกิง โตแดงจึ้งคืง ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามมารับชม ช่องไอสตาร์ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ